ผู้โชคดีผู้โชคดีอ่ะ
ดูดิแขนเขาเหลือๆอะ แล้วคือแขนดิฉันก็คือสั้นมาก
อ่ะลองดูครับ
อ่ะลองดูก่อนนะ เอาละนะนะคนละนะคนละนะเอออ่ะนี่เป็นคนที่หก
คุณพัชราครับใช่ไหม พัชระ
คุณพัชระ
หรือพัชร
เอาใหม่ อาจจะใช่
คุณพัชระใช่ไหมครับโอเคครับ
เอ อ ขอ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 สี่ตัวท้ายสำหรับเบอร์โทรศัพท์เก้าสี่ห้าสี่ไหมเก้าสี่ห้าสี่ไหมโอเคเอาเข้ามาเลยจ้า วันนี้จะจะรับบทเป็นช่างภาพหรือจะรับบทเป็นผู้โชคดีดี
แล้วมันเป็นอะไรดีจ๊ะ
เออดูจากกล้องเขาก็คือ
ถ่ายหล่อๆนะถ่ายหล่อ
เอออยู่จากท้ายห้างยังถ่ายติดเลยนะคะกล้องขนาดนี้ ต่อไปไปแล้วนะ
ๆครับผม
ซุน ซุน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 เส้นโอเค คนที่เจ็ดจ้ะ
คุณวริศราครับผม
นำนำสกุลนี้นะ
เปียจิเปียจิใช่ไหมใช่ไหม
อ่าเปีย
ใช่ไหมคะ
จินเหรอมีไหมคะ
เปียจิอ่านี่ครับผม
ใช่ไหมจ๊ะใช่นะคุณลิศราเปียจินนะจ๊ะ
ขาสั่นแทนเลย
อะไรนะ อะไรนะ
น้องเขาลงมาอีก
แยกกัน อ๋อเปียจัน
เปียจันโอเค
ได้ได้ได้ขอขอขออภัยนะคะเบียร์จินนี่คือเกือบไปเป็นลูกครึ่งแล้วนะคะลูกครึ่งแบบจีนเล็กน้อยใช่ไหม
ขอโทษนะครับ
ต่อไปค่ะคนที่แปดโอเค
คุณอาพรครับนะ ผู้ใดเนาะ คุณอาพร
อาพรไหนอะไรเอาเบอร์สี่สี่เลขท้ายในสี่เลขท้ายคืออะไรเบอร์โทรศัพท์
ใช่ไหมครับ
เจ็ดสี่แปดสามอุ้ยใช่ด้วยคุณอาพ่
ใช่ครับใช่ครับ ใช
ร มาแบบเงียบๆเนาะฝั่งเนี้ยไม่มีกิจการไม่มีอะไรใดๆนะเอาคนอีกสักรอบไหมคะคุณบอลคะทุกท่านดูตื่นเต้นนะคะให้ได้เนาะให้ได้เนาะ
ลองดู
ลองดู ฮึบ ไปไปฝั่งนู้นไปฮึบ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 น่า อ่ะไม่ลงมาเหรอของขวัญ
คุณอินดาว
หรือไม่ใช่
มาแล้ว
เอามาแล้ว
มาแล้วคุณอินดาวมาแล้ว
ไปได้ใช่ไม่ใช่ของขวัญมาแล้ว
ของฟันมาแล้วอันนี้คุณอินดาวครับ
ใช่ของขวัญมาแล้ว คุณอินดาวค่ะมีใครชื่ออินดาว
มาไปแล้วใช่เมื่อกี้เหมือนจะไปแล้วใช่ไหม มาแล้วมาแล้วโอเค
หรอหมายถึงอินดาวซื้อเยอะหรอ ใช่ไหมอินดาวอินดาวเลขท้ายหกหกหกห้าป่ะ ซื้อเยอะหรอ นิดหน่อยจับได้สองใบนิดหน่อยไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง น่าจะอ่ะอันนี้คนสุดท้ายแล้วไหม เอาไม่ใช่ซ้ำก็ต้องมีอีกสองคนโอเค สามสองหนึ่ง
อ่ะ
ดิฉันเองค่ะ
ลองดู ผม เป็นคนสุ่มดวงให้ทุกคนเลยฮะ
ฮัชชุบปุ๊บปุ๊บอ่า
อ่าเอาล่ะคุณกัญญา
ได้แก่
อะไรนะ
อุ้ยยากมากเวอร์แม่คุณกัญญารัตน์ไหม แสงแสงป่งเหรอคุณกัญญารัตน์แสงพุ่งอ่ะ มันเป็นพอสำเภาอ่ะหรือมันก็เป็นแบบอะไรอย่างคุณกัญญารัตน์ค่ะมีใครชื่อกัญญารัตน์บ้างยกมือ กัญญารัตน์สี่ตัวสุดท้ายคือหกแปดแปดแปด
มีไหมครับ
ยกมือค่ะคุณกัญญารัตน์นับหนึ่งค่ะ สอง
นู่นครับใช่ไหมไม่ใช่เอาไม่ใช่เอา bye bye เราเดี๋ยวโอเค
อันนั้นคืออ๋อ
bye bye ครับ
แล้วตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นะคะคุณกัญญารัตน์หกแปดแปดแปดนะ โอเคไม่ใช่เหมือนกันนะคะ นับสามค่ะสละสิทธิ์นะคะอ่ะจับใหม่ Oh my gosh
เอาล่ะ ครับ
ยากเหลือเกิน
ผมเป็นผู้สุ่มดวงให้ทุกคนนะฮะ
ปึ๊บปึ๊บอ่ะ
ปึ๊บ คุณ ปัณพรนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเออคุณปานพรหมายเลขโทรศัพท์
ดีใจด้วยครับ
สี่ตัวแปดเจ็ดหนึ่งสามอ่ะโอเคอ่ะและหนึ่งคนสุดท้ายขออนุญาตนะคะ ปึ๊บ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 อ่า
คุณปัณพรเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่หรอเออใช่แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดก็
เออเจ็ดเจ็ด
อ่ะใช่ไข่เกาะเลยอ่ะโอเคซื้อเยอะนะจ๊ะสาว
ใช่อ่าโอ้ย ดวงดี
เออสาวช็อปเก่งนะจ๊ะ และต่อไปฮึบชุบชุบ
คุณปนัดดาครับ
อ่า คุณปนัดดามีใครเชื่อปนัดดาไหมจ๊ะ
ปนัดดา
สี่ตัวสุดท้ายสาม
สารภาพเลยว่าไม่รู้คำตอบจริงๆ
สามสองหนึ่งไป ห้ามพูดคำนั้นนะห้ามพูดคำนั้น
มันยากขนาดนั้น
เปลี่ยนอีกป่ะ อ่ะเปลี่ยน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 
เปลี่ยนเหรอยากไปเหรอ
เอาไปเลยไปเลยอ่ะต่อ
อะไรนะอะไรนะ
เพลงเพลง
คืออะไรอ่ะ
เพลงไหวกับพี่เซ่สองนาทีเถอะขอร้อง
รักรักอ่ะ รักอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
รัก
รัก
รักรักอยู่สุดท้ายอะไรวะ
รักอยู่สุดท้าย อยากข้ามไหม
มากกว่ารักหรือว่าอะไรมันเรียกว่าว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รักแรกพบเหรอไม่ใช่
เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เจอครั้งแรกโอ้ชอบมากข้างรักเหรอ ลูลู
รู้รู้
โท
โอ้ ไปภาษาอังกฤษแล้วไปเป็นอาจารย์ภาษาอังกฤษแล้วหนึ่ง
โทรักโทเลิฟ ไม่รู้คำตอบจริงๆเลย ผมขอโทษด้วยจริงๆครับผมพี่สาวครับ อะไรนะ ฮะฮะ เขียอ้ายน่ารักอ่ะอ๋อ โอเคโอ้ย
เอาจริงป่ะ หมดเวลาแล้วอะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวผมขอขอเล่นเล่นต่อนะ
เอออ่ะคุณปอนอยากเล่นต่อ
ผมรู้สึกว่าแบบเนี่ยโอ้โห
เอางี้อยากรู้ใช่ไหมเอาคำใบ้มาเอาคำใบ้มา
อยากรู้ว่าผมจะทายถูกไหม
เออเมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งคะแนนนะ
อะไรอ่ะ
มีปัญหาเหรอทุกคนไม่มีนะ
อืมไม่มีไม่มีไม่มี
เอออย่าให้มีปัญหานะหนึ่งสองเฮ้ย
Yellow เดี๋ยวบอกปีตาบนฟ้าเหรออ๋อโอเค
โอ้สีเหลือง yellow เอ้ยสองคำแล้วสองคำแล้วปอนอยากเล่นนะปอนอยากเล่น เออโอ้ยห้ามทำท่านะ ฮึบ
จุ๊บ จุบ
เออ
อ่า
แต่เอาจริงๆบ้างมันก็เท่ากับใบคำนี้แหมพอคิสภาษาอังกฤษมันก็แปลว่าจูบอยู่คำเดียวเนี่ยแหละเอออะไรไหนขออันแรกนี้ไหนทำให้ได้ อ่ะ อ่ะเธอ
อะไรนะอะไรไหว้ ขอบคุณครับ
อิราชัยมาเซ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณขอบคุณอะไร
ขอบคุณที่รักกัน
เฮ้ย
อะไรนะ
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณที่ อุ้ม คลอดฉันเหรออ่ะ
แม่คลอด ไปจะถึงแม่อยู่ในห้องคลอดแล้ว
ขอบคุณแม่ คลอดคลอด ลูก
ทำไมอ่ะ
มันเกิดอะไรทำไม ที่เกิดมาที่รักให้รักเขาที่เกิดมาให้รักเหรอโอ้โห ทำไมเขาทำหน้าเอือมจังเลย ขอโทษจริงๆผมไม่ได้รู้คำตอบมาก่อนไงนี่เราอยากมาแบบสร้างความสนุกไง
เดี๋ยวดูว่าใครทำได้เร็วสุดแล้วกันเนาะสองทีมเนาะ
ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่ตอนแรกอะคำสุดท้ายเป็นคำว่ารักไปแล้วอะ
โอ้โหอะไรเนี่ยมันโอ้โห
เออเออโหสักอย่างนี่แหละอะ
อะไรนะครับ โหแปลว่ารู
โอ้ อะไรอะไรอีกเอาช่วยกันไปเร็วๆช่วยกันไป
อุโมงค์เหรอไม่ใช่เดี๋ยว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 
ถนนมันไม่เรียบมันมีอะไรถนนไม่เรียบ
อุเขาเรียกว่าท่อ
เออ
คูขะ
เออ
อะไรนะ
มันยังไงมันยังไง
ฮะ
เร็ว
ตกหลุมรัก โอ้โหอะไรเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยโอ้โหคืออะไร
เฮ้ย ฉันว่ามีห้า นาที เอาโอเคทีมแรกของเราถือว่าทุกคนทราบรู้ duration เวลาน่าจะประมาณนี้เอาจ้ะเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะเอาปรบมือให้เขาหน่อยปรบมือให้เขาหน่อย
ขอบคุณนะครับถือว่าเมื่อกี้เราเขาเรียกว่าอะไรแข่งแบบ
ไม่ ไม่ได้ซ้อมนะ
ไม่ได้ซ้อม
แข่งจริงอนุญาตเริ่มจากเวลาสาม
แข่ง อยู่ที่ดวงครับเนี่ย
พร้อมนะสามสองหนึ่ง let's go
จีบ ได้ ไหม จีบได้ไหมไง อ้าวตายละ
ตายแล้วเพื่อนโกรธแล้ว
ฮะ ก็จีบได้ไหมไงก็ตอบได้
ก็ยังยืนยัน
จีบได้ปะ ใช่เหรอเพลงที่จีบได้ปะก็ตอนนี้เราจีบได้ไหมอ่ะ
เออ ฮึบไปต่อเออยังไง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 
ผมขอโทษมากครับน้องๆ
อะไรอะไร
อ่ารักอะไรรักเลิฟ
เออ
กระซิบ ซ่อนหาย
ซ่อนไฮ
ซ่อนไม่หา ซ่อนแอบ
ไปยุ่งอะไรกับพี่เจฟเขา
แอบรักไม่ทำให้ใครตายอ่ะ
คือตอบยากกว่าคำตอบมากอ่ะ
เพลงของไรแค่นปะ
เอาอีกแล้วไม่ไปยุ่งกับเขาก่อนปล่อยเขาไป
แอบพูดว่ารักแอบพูดว่าเราชอบเธอนะ
ลุยค่ะลุยเป็นกำลังใจให้ เออ
อ่าอ่าโอเค
เริ่มละเริ่มละ
แอบ แอบจุดจุดจุดกับ รัก
เออแอบอะไรเร็วนี่เดินใกล้กว่านี้นี่จะใบ้กันแล้วนะ
คำว่าอะไรคำว่าอะไร แอบบอกรักแอบ ผมก็นึกว่าชื่อเพลงอะทุกคนเดี๋ยวถือสากันเลยครับผมมา
เอออ่ะอ่ะถอยหลังมาก่อนถอยหลังมาก่อนข้อใหม่ละเออเดี๋ยวข้อใหม่นี้ปึ๊บ
จีบติด
โอ๊ย
จีบเป็นแฟนขอเป็นแฟนแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนเหรอ
ยัง ยากอีกแล้วเป็นคนยาก
เป็นแฟนเป็นป่ะเนี่ย เป็นเป็นแฟนป่ะเป็นเป็นแฟนกันไหมอ่ะ อ้าวว้าว
เอออ้าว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 เร็ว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  เอาเร็วเร็วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครบยังอ่ะ วัดความสามารถผมเองมาครับมา
ไม่ได้
มีม Netflix
ใน Netflix มีอะไร
เวลาจีบใครเหรอ ที่บ้านเรามี Netflix ดูแมวที่ห้องเราไหมอ่ะ มาดูแมวที่ห้องเราป้าเนี่ย
เกือบแล้วเกือบเกือบเกือบ
ป๊อปคอร์นไม่ใช่เดี๋ยว
Netflix มีป๊อปคอร์น
หนังรักรักภาพยนตร์
และอะไรและอะไร
การ์ตูน ซีรีส์ ดูซีรีส์ที่ห้องเราป้าเนี่ยเหรอดูซีรีส์ที่ห้องเราป้า
เออ
เดี๋ยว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 ไปดูไปดูซีรีส์ที่ห้องเราป้า
ไม่ไม่ต้องไปได้ไหม ไม่ต้องไปอ่ะ ไม่ต้องไป
มา มาดูซีรีส์ที่ห้องเราป่ะโอ้โหมันแบบรายละเอียดคำมันมันมันเป๊ะมากเลย
อ่ะโอเค หมดแล้ว
ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ผมตั้งใจไม่ดูคำตอบมาก่อนเลยเพราะอยากจะให้ทุกคนสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน
You know everybody so tired right now
I'm so sorry
และยูก็คือตอบแบบตอบอะไรที่มันยากกว่าคำตอบจริง เออเก่งมาก
คือตอนแรกผมเดาไปถึงแบบชื่อเพลงพวกนี้เลยอะแบบว่าแบบชื่อเพลงอะไรเงี้ยใช่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ซึ่งผลออกมาเป็นมติเอกฉันท์เอกเธอ อ่ะเดี๋ยวทีมสองลงด้านล่างก่อนนะคะอ่าคุณบอลคะ สรุปคุณบอลคิดว่าทีมไหนชนะดีกว่าหนึ่งกับสองดูจากการตอบของเราแล้ว
ผมว่าทีมหนึ่งชนะครับ โทษนะครับทุกคน ทีมสองได้
ถูกต้องทีมสองชนะค่ะ
อยากรู้ว่าเวลาเวลาต่างกันเยอะไหมครับ
เวลาต่างกันเอาจริงแค่ประมาณแบบสิบห้าวิ
สิบห้าวิอ๋อ
ไม่ได้นานมาก เสียเวลาตรง Netflix ไปกินป๊อปคอร์นนี่แหละ
อ๋อ
แค่นั้นเลยนะคะตรงนี้ที่เสียเวลาที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้นะคะแฟนๆเนาะขึ้นมาถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วบนเวทีอ่ะมาเลยจ้ะเรียงมาเลยมาเลยคนแรกหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะ